สวัสดีครับผมเทรนเนอร์ชนนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายทีละข้างมีความสำคัญอย่างไรนะครับผม อย่างที่เห็นตามภาพนะครับ หลายๆคนปกติก็จะออกกำลังกายแบบปกติทั่วไปแบบนี้ทำทั้งสองข้างพร้อมกัน อย่างท่านี้ครับเป็นท่าเริ่มต้นเลยที่หลายๆคนออกครับผม shoulder press หรือว่าท่าเล่นไหล่ปกตินะครับ แล้วก็นี่ท่าแบบว่าเล่นไหล่ด้านข้างครับผม shoulder side raise หลายๆคนก็จะเล่นพร้อมกันอย่างนี้นะครับผม ซึ่งท่าที่ผมทำให้ดูครับไม่ใช่ว่ามีการผิดหรืออะไรยังไงก็ตามแต่นะครับ แต่ผมจะอธิบายให้เห็นว่าคนปกติเขาจะทำประมาณแบบนี้กัน วันนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายคร่าวๆครับว่าการเล่นทีละข้างสำคัญอย่างไร ซึ่งแน่นอนครับเวลาคนเราเวลาเล่นพร้อมๆกันนะครับผมมันจะทำให้การโฟกัสซ้ายขวามักจะไม่ค่อยเท่ากัน อย่างเช่นเราถนัดขวาเราจะออกแรงขวามากกว่าด้านซ้าย คนที่ถนัดซ้ายก็จะออกแรงซ้ายมากกว่าขวา เพราะงั้นการที่เล่นทีละข้างนั้นมันทำให้โฟกัสกล้ามเนื้อได้อย่างชัดเจนมากขึ้นในแต่ละท่านะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับผมอย่างแรกเลย ก็คือให้เล่นตอนช่วงบริเวณช่วงบนก่อนนะครับผม สาเหตุง่ายๆเลยครับ เพราะมันปรับท่าง่ายครับ แค่นั้นเลย เพราะงั้นการที่เล่นช่วงบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีท่าต่างๆมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถไปดูในอินเทอร์เน็ตได้ หรือว่าสามารถเอาท่าที่ผมเคยสอนเนี่ยไป adapt ได้ และนี่ครับผมขั้นต่อไปก็คือจะเป็นเล่นช่วงล่างครับผม แน่นอนครับว่าช่วงล่างครับผมมันถึงแม้มันจะเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่า แต่ว่ามักจะทำได้ยากกว่า เพราะงั้นผมก็จะแนะนำว่าควรทำท่า basic ให้แน่นก่อน แล้วค่อยมาทำท่าแบบนี้ทีละข้างนะครับผม เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ